สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาจับวัวกันอีกแล้วนะครับต้องพาจับวัวอีกแล้ว วันนี้มาจับที่นครปฐมนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆรอดูวัวนครปฐมนะ มันเป็นวัวที่ผมว่าทั้งประเทศไทยนะสามจังหวัดสี่จังหวัดที่เลี้ยงวัวพม่าสวยที่สุดคือนครปฐม กาญจนบุรีและอันดับสามคือสุโขทัยนะฮะ ตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยนะผมตามกับลูกพี่มานะ ผมเป็นเด็กท้ายวัวนี่แหละ ผมว่าวัวที่เนี่ย คือนครปฐมอาจจะเป็นการเลี้ยงวัวที่สวยที่สุดนะเพื่อนๆเพื่อนๆดูวัวแต่ละตัวนะฮะ วัวแต่ละตัวนี่คือแบบมันจะออกตูดออกก้นได้ดีมากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนครปฐมแล้วก็ขอโทษนะนครปฐมนี่แบบ เป็นต้นตำรับ เป็นต้นตำรับแห่งการขุนวัว ผมบอกได้เลยว่ามัน สวยทุกตัว เป๊ะทุกตัวเพื่อนๆดูตูดใสเลยนะฮะแต่แต่ละตัวเนี่ย คือพี่เขาส่งวิดีโอมาตั้งแต่แว็บแรกนี่ผมรู้เลยว่าวัว อันนี้ต้องใช้ได้แน่นอน ขับรถตั้งแต่สุโขทัยมานครปฐมนะคิดดูเลยเพื่อที่จะมาซื้อวัวคอกนี้คอกเดียวเถ้าแก่เห็นแล้วก็โอ้โหโอ้โหโอ้โห มีแต่คำว่าร้องโอ้โห อันนี้ขึ้นเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ ได้ สิบแปด ตัวนะครับวัว สามสิบ ตัวคัดเอา สิบแปด ตัว เพราะว่าหนึ่งคันรถเราใส่ได้แค่นี้ ก็ต้องขอขอบคุณพี่นะที่ส่ง ส่งรูปวัวส่งวิดีโอมา แล้วก็ผมก็ได้ซื้อขายกับพี่เขาจริงๆขอบคุณพี่เขามากๆเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านใดที่มีวัวหรือว่าอยากขายวัวลักษณะประมาณเนี้ยเป็นวัวพม่าก็สามารถส่งให้ผมได้นะครับขณะนี้ผมซื้อได้แค่วัวพม่ากับวัวชาโรเล่นะเพื่อนๆนะวัวบราห์มันผมยังไม่ค่อยได้ใช้ แต่จะใช้ยังไงเลยผมจะส่งข่าวนะฮะเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้วิดีโอเกี่ยวกับการซื้อวัวขายวัว หรือเกี่ยวกับวัวขุนก็อย่าลืมติดตามช่องรู้รอบตอบโจทย์วัวขุนนะครับ ผมจะมีวิดีโอดีๆ และ ข้อคิดดีๆ เกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงวัว และก็ทิศทางของวัวว่า เดือนนี้เขาใช้วัวอะไรและราคาวัว ฝากกดติดตามช่องรู้รอบตอบโจทย์วัวขุนด้วยนะครับ สวัสดีครับ